สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นายอุดม ฤกษ์เวียง รหัสนักศึกษา 6524441030 เป็นนักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ครับมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีครับ เดี๋ยวขอให้ลุงแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายชาติชายดอนผาครับบ้านเลขที่73หมู่3บ้านนาซาตำบลกระแจะครับ
ครับวันนี้ผมก็จะมาขอสัมภาษณ์ครับ เกี่ยวกับ ปัญหา ในชุมชนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ปัญหาในชุมชนก็มีไม่มากครับ2-3เรื่องเรื่องแรกก็คือน้ำประปา เรื่องที่2ไฟส่องสว่างรายทางเรื่องที่3ก็ป้าย จำกัดความเร็วตามถนนในชุมชนครับ
อืมแล้วอย่างเงี้ยครับเหมือนอยากจะให้แบบท่านผู้นำชุมชนหรือว่าผู้นำท้องถิ่นอย่างเงี้ยแบบจะมีข้อเสนอแนะให้มีวิธีการแก้ปัญหา อย่างไรบ้างครับ
เอาถ้าจะเอาจริงๆเลยนะครับอย่าง เรื่องป้ายจำกัดความเร็วตาม รายทางบ้านเราเนาะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวรถเยอะวิ่งไว ถ้ามีป้ายจำกัดความเร็วขึ้น ตามทางโค้งตามอะไรความปลอดภัยของประชาชนก็ จะปลอดภัยขึ้นอุบัติเหตุลดน้อยลงผมว่าเป็นผลดีกับชุมชนเราครับ
อ๋อครับผมครับผมงั้นขอบคุณครับ
ครับ ครับ